สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ มาอัปเดตต้น ทุเรียนครับ ปลูกสองต้น นี่แหละครับต้นหนึ่ง ต้นนี้มียอดนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือบ่ ครับให้พี่น้องได้เมืองกันว่า ยอดทุเรียนนะครับที่ผมปลูกไป นะครับสีสันเป็นยังไงเป็นตลอดบ่พี่น้องนะครับใบก็จะเป็นสีเหลือง ส่วนอีกต้นหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ส่วนต้นนี้ตายนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ต้นนี้ นะครับพอมีสิทธิ์รอดแล้วนะครับก็ต้องเบิ่งนะครับว่าราก รากเป็นจังใดนะครับสงสัย ครับลำต้นนี่ก็แห้งกรอบแล้วครับ สองต้น ก็เรียบร้อยไปต้นหนึ่งครับ คาดว่าคงจะได้หาต้นอื่นมาทดแทน สวนครับ บักนาวดกเลยพี่น้อง สำหรับ สวนบักนาว หน่อยใหญ่ๆนะครับเฮ็ดสวนไว้ แต่กินเองครับเหลือแบ่งพี่แบ่งน้องกินนะครับขายแน่ นิดหน่อย ที่เฮ็ดให้บักนาวดกก็คือพวกฝุ่น ครับนั่นก็คือ อ่า ที่เป็น ฟางกับขี้ควาย นี่นะครับ <laughs> กินบ่ทันดอกพี่น้องเก็บ แจกเก็บแบ่ง นะครับสำหรับพี่น้อง ในใจว่าจะโละทิ้งนะครับเอา คอกควายมาไว้ตรงนี้แล้ว เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าเป็นคอกควายก็จะได้ ร่มไผ่ นะครับตอนบ่ายก็จะมีอากาศเย็นเฮ็ดให้ควายอารมณ์ดี นะครับสวนเขาก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อจะได้ ต้นไม้หลายๆชนิด นี่ก็จะเป็นมันมันหาหน้าที่ครับ นี่จะเป็นไผ่กินนอนะครับสื่อ ล่ำก็ใส่ประโยชน์ จะบอกให้ดีนะครับไผ่ชนิดนี้ล่ำจะมี แหนงเยอะ นะครับตาเยอะตาแข็งครับ อันนี้กะเพรานะครับ กะเพราน้ำท่วมนะครับก็จะเฉาไปแล้ว หลายอย่างเขาก็ปลูกไว้ตะกี้ นี่ครับ สิ่งที่ ปลูกไว้ นี่คือกล้วยครับกล้วยหอมทอง ครับพี่น้องมาเมืองครับว่า สวนดอกดิน มีอย่างแน่ครับในการ เฮ็ดสวนผสมผสาน อย่างละนิดละหน่อยเฮ็ดไว้นะครับ ครับนี่คือต้นอินทผลัม นะครับ อินทผลัมพันธุ์สีแดง โคนิซีนะครับ สื่อต้นพันธุ์โคนิซี ดอกดินก็มาปลูกไว้ เขาเริ่มออกดอกปีนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนนี่ก็ครบสอง สองปี ครับปีหน้า ก็จะเป็นปีที่สามก็คงสิมีผลผลิต หรือว่าจะออกดอก เราจะคอยมาชมกันว่าเขาจะออกดอกออกช่อ สำหรับ อินทผลัม ปลูกไว้นะครับเนื้อเยื่อมีสองต้น ที่เหลือก็จะเป็นเพาะเมล็ดนะครับสำหรับพี่น้องที่ กินแล้ว อยากเอาเม็ดไปเสียบไว้หัวไรปลายหน้าก็เอาไปเสียบไปได้นะครับ แต่ว่าจำมองให้ดี <laughs> เอาไปเสียบไว้ก็เกิดนะครับนี่ผมเพาะเมล็ดไว้นะครับก็จะมี พันธุ์โคไนซีอัมเอดดาฮาน แล้วก็บาฮีแดง บาฮีเหลือง แล้วก็ อย่างอีกเนาะพันหนึ่งจำซื้อพันบ่ได้นะครับก็บ่เป็นอย่าง พี่น้อง เพิ่นอยากได้ก็แบ่งให้เพิ่นนะครับบ่ได้ซื้อให้เพิ่นไปซื้อๆนี่แหละครับแบ่งปันกันไปปลูก นะครับสำหรับ ต้นอินทผลัมนะครับให้พี่น้องได้เมืองกัน นี่เป็นต้นม่อนม่อนกินหน่วยนะครับ อืมสงสัยปีนี้ จะได้ตัดออกแล้วครับเพราะว่า ต้นใหญ่เกินแล้วต้นอินทผลัมถ้าบ่ได้แสงหรือว่าได้แสงแดดที่ พอเหมาะเขาก็จะบ่ออกช่อครับ นี่ก็จะเป็น แก้วมังกรนะครับพันธุ์สีม่วงครับรสชาติดีนะครับสำหรับ แก้วมังกรเอาทิ้งๆไว้ครับยังบ่ทันเฮ็ดลานให้เขา พาพี่พาน้องมาชมต้นทุเรียนที่ผมปลูกนะครับมาอัปเดตว่าเป็นจังใดแล้ว พี่น้องหลายคนนะครับคิดอยากปลูก ก็ ทดสอบไปเมืองคลิปก่อนหน้านั้นนะครับว่าผมใส่ดินจังใดนะครับคลิปนี้พาไปเมืองนะครับตายไปแล้วต้นหนึ่ง <laughs> สิได้หามาปลูกแซมใหม่นะครับ ขอบคุณพี่น้องสุภูสุขคนนะครับที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจ นะครับดอกดิน ชาแนล ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับ นะครับแจ้งเตือน สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องสุภูสุขคน นะครับคลิปหน้าพ้อกับดอกดินใหม่ว่าสิมีหยังมาอัปเดตให้พี่ให้น้อง นะครับได้ ชมกัน กับสำหรับ คลิปนี้สวัสดีครับ